จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้พากันมาขนข้าวพ่อแม่พี่น้องข้าวดอเด้อค่ะเด้อที่เด็กน้อยมาอั่น ที่เด็กน้อยมากู้เมื่อวานยามข้าวแลงนี่ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่หลายดอกจ้า สามร้อยมัดนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง จะได้ฮอดเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แป๊บเดียวค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็มาถอนสองคนอ้ายน้องเพิ่นนั่นล่ะค่ะ น้องต้นกล้ากับไฟฟ้านั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่หลายค่ะข้าวดอข้าวกลางกำลังเริ่มเหลืองเนาะค่ะเนาะ กำลังเริ่มเหลืองแล้ว น้องเพิ่นเป็นผู้ขับ ถุงมือก็บ่ใส่ อยู่คุแท้จะลืมเด้อล่ะ ใครแน่มื้อนี้บ่แดดพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเห็นครึมๆเพิ่นก็เลยอั่นส่วนกันฟ้าวมาถอนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิอยากถอนให้แล้วก่อน ก่อนเปิดเรียนพ่อแม่พี่น้อง ซอยพ่อซอยแม่ก่อนเปิดเรียนเนาะค่ะเนาะ ใครแน่มื้อนี้บ่แดดเสื้อแขนยาวก็บ่พากันใส่ ต้นกล้า หมู่ยังเขียวๆอยู่ค่ะข้าวใหญ่เนาะค่ะเนาะเนาะ ให้เดียวกันละจ้าแต่ว่าสามเขาพุ่นที่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพุ่นพุ่นสามสองบัก บักที่สามเกี่ยวแล้วนะคะเนาะ อยู่คูแท้อย่าลืมเด้อ เอา
ขึ้นลมบ่ได้มันหนักเลย
จะให้รถติดเด้อ อันเพราะว่าเขาบ่ทันเอิ้นดินบ่ทันได้แกนเด้อ จะให้รถติดเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ดินมันก็ยุบยุบเลยวะ
เอิ้นน่ะ บ่อยู่ซอยเด้อ
เอ๊ะขึ้นเร็วปะเนี่ย
อิหยังเว้าเดี๋ยวนี้ติดแล้วบ่
โอ้มันลงแล้ว
ไผว่า เอาข้อรถคือเป็นจั่งซั้น เป็นตาทางอั่นคูแท้แท้ หากะ คือเป็นตาทางคูแท้แท้ไปขนมาซอยอ้ายแล้วกันพุ่นอยู่คูแท้ยังอยู่พุ่น เสียกันยาวก็บ่นุ่งเป็นตาคันคายให้
แม่จิ้มก่อนใส่ไข่อะไร
รวมแล้วก็สิสามร้อยอยู่ดอก ให้นี่แล้วไว้ถ้าเป็นข้าวปลูก อยู่เทิงๆเพราะว่ามันหนักนี่หมองนั่นเด้นั่นเด้มัดหนึ่งเลี้ยงห้อยๆอยู่แม่นติ <laughs> นึกว่ามัดเขาว่าแม่นตัวนี้ ขับดีๆเด้อจะให้รถอันนี้เด้อแหงบ่ทันได้แกนอยู่ ฮือบาทนี่ฮือบาทนี่ เอาบาทนี่ บอกแล้ว ว่ารถสิติด อยู่ไหมฟ้า <laughs> คือบ่อยู่บาทนี่ ว้าย หัวรอเสยบาทนี่ ตาย ไปเบิ่งทางนั่นเกิน เสยละคน คือบ่อยู่ซอยกัน
อยู่นี่
หือคือบ่อยู่บ่อยู่ซอยเด้อวะ อืม
ไอ้เหี้ย
เข้าน้อยๆนึงก็ติดเนาะ อัน บ่ติดจังได้ดิ อีหยังเกาะ
มึงยังเหี้ย
มีแห้งบ่ฟ้าเดี๋ยวนี้ <laughs>
รถไปนาบ่
รถบ่มีแห้งบ่ รถคุณสิงเป็นหยังจังบ่มีแห้งรถคุณสิง
โอ้ยอย่าไป
ไปแล้วไปแล้ว ไอ้อยู่ไอ้อยู่ไอ้อยู่
ทางนี้ลมเหรอดิทางนี้ลงเลิกเหรอดิ ทางนี้เอ็นลงมาเหรอดิกะ
เด้
ดูว่า อันนี้ขาดเกิด ว่องเวียนเลยเบ้อ มาถอยดู
พอดีว่าอั่นขี้ดินบ่ทันได้อั่นแก่นเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะน้ำมันก็บกแม่จ้านี่ใครอยู่น้ำบกให้อยู่นึกว่ามันสิได้เกี่ยวลุยน้ำเพราะว่าฝนก็มาหลาๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เออฝนก็หนีหลาๆบ่ได้ เว้าผิด พี่หล่นควรอยู่หันบัดนี่ อิหยังบาดนี่หาเสียกมาดึง
เลี้ยวมาทางพี่เว้ย
เอาบาดนี่ ถอดคอออกเอาเสียกดึงติบัดนี้
นี่
<laughs> รถสูงรถสิ่งบ่มีแฮง <laughs> รถสูงว่าซั่น เอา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  ถ้าได้สิไปให้เนาะ เอาเอาเอาฟ้าออกไปฟ้า
พี่ พี่ ทำอะไรของมึงไม่ใช่ละ
ฟาดว่าสิดึงไหวเนาะฟ้า <laughs> พอจองๆนี่ก็ไปคุ้มดึง
เหี้ย
เอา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  เอา ว้าย
พ่อแห้งเหรอวะแห้งเหรอวะ
เสียกขาดพ่อแม่พี่น้อง
ลมลมลม
รอลุ้นเด้อพ่อแม่พี่น้องสิมาได้บ่นั่น เอาเอาบาดนี้ อ้าวขาดพุด หนอนเฮ็ดแห้งแท้เดี๋ยวนี้
มาพี่
แล้วได้เราเก่ง เอาอย่างไม่ดีเลยว่ะ
หัวลมก็แทนที่สิจอดไปพี่ขนเอาก็บ่เป็น หม้องหั้นเพิ่นเป็นบวกควายเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่นแม่น ควายนอนบวกบ่ได้ ก็สิว่าแม่นน้ำน้ำบกแล้วคือว่าล่ะเนาะค่ะเนาะ ป้าหม้องหั้นเป็นบวกควายบ่ได้ แม่นบวกควาย บ่จอดไว้พี่เว้ยขนมันใส่เอาบ่เป็น
เอออะไร อยาก
เอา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  รถฟรีพ่อแม่พี่น้องรถติด รถติดตม ท้องฟ้าก็แปนแปนพ่อแม่พี่น้อง ใครอยู่มื้อนี้บ่แดดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าร้อนร้อนเอาเอา
นั่งเออ
เอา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  ว้ายรถอย่าแม่นปีนบัดพ่อแม่พี่น้อง
เนี่ย ไปจะลากไปอีก
ปานว่าเพิ่นสิซอยได้เดะนี่เพิ่นนี่ก็ได้แฮงก็บ่มี เอ้า ป้า แอวสิลั่นเด้อ
ใส่อยู่ดิ
เอาอันอิหยังรองบ่ได้บ่ ฮะป้าเอาอิหยังรองบ่ได้บ่
ห้องอย่างมันก็ได้บินข้างหลังห้องไม่
ติ
ห้องเก่าอยู่ ป้า ป้า
ถ้าแม่นขนตอนฝนมาแม่นบ่ทันฝนพ่อแม่พี่น้อง <laughs>
ไปถอยมา
ถ้าแม่นมาขนตอนฝนมาแม่นโอ๊ยแล้วจัดฝนห่ำ
เนี่ยป้า
ได้หาแนวมาคลุมไว้ แฮ่งสิติดอยู่นี่ตืมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าสมมุติว่าฝนมา
ข้างนี้มันไม่ได้เอียงเลยข้างข้างข้าง มันมืนมาเนี่ย
มื่นแล้วเนาะบ่แน่นั่น
เอามาได้เด้อแหนเหยียบ เอา เล่นแล้ว
หมดแห้งแล้วบ่คุณสิง เอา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 รถ ควนใส่ดังก็บ่ปิดดัง หมวกก็บ่ใส่ห่อหน้าก็บ่ห่อ ได้บ่ฟ้ามื้อนี้ คือกล้าเป็นตาได้บ่นี่ แม่นหยังบัดนี้ไปดึงข้างหลังติบัดนี้ เอาเอาเอา โอ้ยเขาเลิกปานนั้นบ่ขึ้นดอกก้า บ่ขึ้นดอกเขาเลิกปานนั้น ลงเลิกปานนั้นบ่ขึ้นดอก
ยัดไปเรื่อยๆแค่ออก
บ่ติงดอก
เอารถออกไปทางนี้
บ่ติงดอกก้า
คืนคืน
เอาฟ้า
เอารถไปทางนี้ละ เอาเอาเสื้อหัวไปทางนี้เลย ไปลากข้างหน้าเอาหัวไปทางนี้ บ่ขึ้นเลย
มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง โซเฟอร์ ต้นกล้าไปเอา คันหนึ่งมาดึงกันแล้ว รถคุณสิ่งเบิดแห้งแล้ว
ร่วม
รถคุณสิ่งสิสิขึ้นบ่ล่ะฟ้า
บ่ขึ้นหรอกค่ะ การสลิงเนี่ยมาบ่
สิเอาหยังมาดึงขันสลิงบ่เอามา
หอด เด้งหอดอยู่อ่ะ
อ้าวดึงขึ้นบ่น้อบัดนี้น้อ
หอดจริงๆไม่ไหวอ่ะ หอดสายมากสายมากสายมากข้างล่าง
จั่งใดมันสิไปเนาะ ติดบวกติดบวกควายแม่ <laughs> บวกควายดิหม้องนี้มันนั่นอ๋อขึ้นอยู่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  <laughs> เฮ้ว่าแม่นสิบ่ขึ้น <laughs> อัน <laughs> รถเบาๆหนึ่งก็ติดแนวอั่นบวกควายเนาะอั่นขึ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องนึกว่ามันสิบ่ขึ้น <laughs> เฮ้ <laughs> เข้าน้อยๆหนึ่งก็ติด ฮู้จั่งซี้บ่ไปเอาลงมาแต่โดนเว้ยมาหมุนตุลวนตุลวนอยู่ไปขึ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องพวกเราครอบครัวอีสานนอนนากราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะฮะ
จับดูเถอะว่าฝ่าย
เอาไว้ไสอยู่เทิงหันบ่แม่นติ
เงียบดีมันเก่งกว่าบ้าง
คลิปนี้พวกเราก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ค่ะพวกเราครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่บ้านก็ได้กล่าวว่าสวัสดีค่ะไปเอาขึ้นไปเถียงบัดนี้